ได้รับความเดือดร้อน ชีวิตไม่เจริญรุ่งเรือง เพราะเหตุนี้บรรพบุรุษจึงต้องสอนเราเรื่องความกตัญญูให้รู้จักตอบแทนพระคุณท่านผู้มีพระคุณ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสคาถาติโยคุตตรคาถาว่า อาทาสิเม อาทาสิเม ญาติมิตตา สขาจะเม เปตานัง ทักขิณัง ทัตวา ปุพเพ กตมนุสสรัง เป็นต้นว่าก็เป็นการทำทักขิณาทานตอบแทนบุญคุณของบรรพบุรุษ คือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จนถึงทวด ก็นับว่าท่านทั้งหลายที่มีความกตัญญูกตเวที เพราะคนเราทุกคนก็ล้วนตกเป็นหนี้บุญคุณของ
ฝันได้ไหม ฝัน
หากใครก็ตามที่กล้าประกาศว่าที่ได้ดีมีสุขอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะผลแห่งการต่อสู้ของตนเอง โดยไม่มีใครช่วยเหลือ และไม่เกี่ยวกับบรรพบุรุษเลย นี่ต้องนับว่าเขาคนนั้นเป็นคนโกหก หรือไม่ก็เป็นจำพวกวัวลืมตีน หรือคนเขลาเบาปัญญา ที่กล้าเอ่ยวาทะประจานตนต่อหน้าวิญญูชน ก็เพราะทุกคนบนโลกใบนี้ หรือแม้แต่สรรพชีพสรรพสัตว์ในจักรวาลล้วนมีที่มาเฉกเช่นเดียวกับน้ำที่หยดย่อมมีต้นน้ำหรือมีที่มา ทางพระพุทธศาสนา ยกย่องคนที่ไม่ลืมที่มาของตนเองว่าปัญญาชนหรือคนดี ที่น่ายกย่องสรรเสริญ คนชนิดนี้ถึงเทพเทวดาก็ชม พระพรหมก็สรรเสริญ ดังนั้นในอดีตกาลลูกหลานจึงต้องยึดมั่นถือมั่นเป็นภาระหน้าที่ที่สำคัญยิ่ง และจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดในการทำอุทิศ ทำบุญอุทิศให้ญาติบรรพบุรุษแต่ละปีจะขาดเสียไม่ได้ แล้ววันนี้เป็นวันที่ฉลองหมด หรือเป็นวัน